ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ เป็นการดูไพ่แบบรวมๆนะคะ แบบไม่เจาะจง อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมค่ะ เดี๋ยวให้มาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ กับไพ่สามใบนี้ว่าคุณจะเลือกไพ่กองไหนนะคะ ข่าวดีที่จะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวขอจับสามใบค่ะ ขยายนะคะ ข่าวดีที่จะได้รับเร็วๆนะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็ Three of Swords ไพ่ไม้ แล้วก็ไพ่ Strength นะคะ คุณเป็นผู้หญิงนะคะ และคุณก็มีครูบาอาจารย์ที่คุณศรัทธานับถือกราบไหว้ค่ะ แล้วก็เป็นไพ่เหรียญค่ะ เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีธาตุดินนั่นเองนะคะ คุณอาจจะมีคนที่คอยช่วยเหลือ support ในเรื่องการเงินค่ะ หรือว่าคุณอาจจะมีอาชีพของคุณอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นผู้หญิงค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ และก็มีความแข็งบ้างในบางครั้ง แต่คุณก็ยังมีความอ่อนโยนนะคะ ในในจิตลึกๆ ในจิตใต้สำนึกลึกๆนะคะ คุณขึ้นไพ่ไม้นะคะ เหมือนการมองหาเป้าหมายค่ะ คุณอาจจะมีงานประจำของคุณอยู่แล้วค่ะ ที่คุณทำอยู่นะคะ แต่คุณก็ยังมองหาเป้าหมาย หรือมองหาแสงสว่างที่คุณจะทำเงินให้มันเพิ่มพูนขึ้นมาได้อีกค่ะ คุณได้ไพ่กองนี้คุณอาจจะเป็นแม่ไม้ก็ได้นะคะ ค่อนข้างเป็นผู้หญิงเก่งมากๆค่ะ เดี๋ยวขออีกสามใบค่ะ คุณได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะ ไพ่เหรียญนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ดาบนะคะ Six of Twelve นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Moon ค่ะ คุณทำงานเกี่ยวกับอาจจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับการใช้วาจานะคะในการทำงานค่ะ เพราะคุณได้ไพ่ค่อนข้างพลิ้วไหวนะคะ คุณอาจจะเป็นการใช้วาจาพูดจาในการโน้มน้าวหรือความการพลิ้วไหวในคำพูดค่ะ หรือเป็นการใช้เทคนิคในคำพูดนะคะ เป็นไพ่ค่อนข้างคุณใช้ความใจเย็นค่ะในการทำงานนะคะ พอได้ไพ่เนี่ยค่ะ เท้าข้างหนึ่งของพระพิฆเนศนะคะ แช่ลงไปในน้ำแล้วเป็นการให้พรค่ะ แล้วก็ได้ไพ่เกี่ยวกับอาจจะเป็นชื่อเสียงนะคะ ที่คุณอยากประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ความหวังความสำเร็จค่ะ ในการมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ และก็ได้ไพ่เดอะมูนค่ะ เป็นไพ่ของคนที่เกิดชาวราศีมีนก็ได้นะคะ เป็นไพ่ที่คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารในสิ่งที่ลึกลับลี้ลับที่คนอื่นไม่สามารถที่จะสื่อสารได้นะคะ เป็นไพ่ที่คุณมองออกไปนะคะ ยืนมองออกไปข้างหน้าค่ะ ที่เป็นพระจันทร์ที่มืดมิดไม่ได้เป็นเป็นพระจันทร์เต็มดวง แต่เป็นพระจันทร์ที่มืดมิดค่ะ ไม่มีแสงสว่าง อาจจะเป็นการสื่อสารในอีกมิติหนึ่งค่ะ ของคนที่เข้ามานะคะ บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเบื้องหลังอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำงานเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีครูบาอาจารย์หรืออาจทำงานที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ หรือการทำงานของคุณคุณได้ไพ่ถ้วยนะคะ Three of Cups ค่ะ เป็นการเฉลิมฉลองนะคะ คุณอาจจะสื่อสารกับเทพเทวดานางฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนสวงสวรรค์ค่ะ เกี่ยวกับความสวยงาม คุณมีคำพูดจาที่เพราะสนอหูค่ะ เป็นคนค่อนข้างพูดจาดีนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Six of Pentacles ค่ะ เป็นไพ่เหรียญนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ แล้วคุณเหมือนกับคุณทำงานในการแบ่งปัน แบ่งปันอ่ะความศรัทธาความรู้สึกดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ การแบ่งปันค่ะ อาจจะเป็นการแบ่งปันในการทำงานของคุณหรือการส่งต่อความรู้สึกมิตรไมตรีในการสื่อสารทำให้คนที่เข้ามารับฟังรู้สึกมีความสุขหรือมีความมีมี inner หรือมีความปรารถนาดีๆที่คุณส่งต่อให้กับคนที่เข้ามารับฟังค่ะ ได้มีความหวังแบบไม่ให้ให้ความหวังค่ะ ให้ energy หรือพลังกับคนที่เข้ามารับฟังนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบสรุปนะคะ คุณได้ไพ่ไม้ค่ะ Ten of Roses ค่ะ หน้าที่การงานของคุณก็ค่อนข้างจะเป็นงานที่ใหญ่นะคะ เป็นงานเกี่ยวกับโลกหรือเกี่ยวกับอะไรที่คุณได้รับภาระมาอาจจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับจักรวาลค่ะ ที่คุณได้รับการสื่อสารมาประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ Ten of Roses นะคะ ไพ่สิบไม้ค่ะ เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ นั่งบนหลังงูนะคะ แล้วก็มีโลกล้อมข้างบนนะคะ แล้วก็มีพระราชวังปราสาทนะคะ อยู่ข้างบน คุณเป็นคนดูดวงจริงๆนะคะ คุณได้ไพ่การสื่อสารนะคะ บนสวงสวรรค์ค่ะ เทพเทวดานะคะ แล้วก็สื่อสารในโลกอีกมิติหนึ่งที่คนอื่นไม่อาจจะไม่สามารถสื่อสารได้ค่ะ ได้ไพ่ไม้นะคะ เป็นไพ่สิบไม้ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาจับอีกสามใบนะคะ คุณได้ไพ่ถ้วยนะคะ Ark of Cup ค่ะ ได้ไพ่เหรียญนะคะ Six of Cup ได้ไพ่ดาบนะคะ Fear of Twelve นะคะ สิ่งที่จะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ หรือเป็นข่าวดีนะคะ คนที่เลือกไพ่ในใบแรกนะคะ คือใบที่หนึ่งค่ะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะมีความสุขในเรื่องการการรับประทานค่ะ คนที่ได้ไพ่กองนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟก็ได้นะคะ เพราะคุณได้ไพ่ไม้นะคะ หรือคนที่เกิดในธาตุน้ำก็ได้ค่ะ เป็นไพ่ถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ดาบค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความสุขในเรื่องการกินการรับประทานนะคะ การทำงานของคุณอาจจะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ แต่การทำงานของคุณนั้นค่อนข้างที่จะหนักนั้นนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ในเรื่องของการงานนี่ค่ะ คุณทำงานหนักนะคะ แต่ว่าผลพลอยได้ของคุณ คุณก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายไพ่ใบนี้นะคะ คุณได้ Fear of Twelve นะคะ พระพิฆเนศนั่งบนหลังหนูนะคะ การทำงานเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะหนัก พอสมควรค่ะ หรือคุณอยู่ในช่วงประคับประคองนะคะ การงานนะคะ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ หรือให้มีการงานที่ไหลลื่นนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่ก็ให้ราบรื่นนะคะ คุณอาจจะทำงาน หรือมีร้านอาหารเป็นของตัวเองนะคะ ร้านอาหารก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการกินนะคะ ขายเครื่องดื่มประมาณนี้ค่ะ คือการแบ่งปันนะคะ แบ่งปันความสุข ความสุขของคุณก็อาจจะเป็นความสุขที่ได้ทำกับข้าวหรือทำอาหารให้คนได้รับประทานนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออีกสามใบค่ะ King of Pentacles นะคะ ไพ่เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ Three of Cups นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Ark of Twelve นะคะ สถานที่ทำงานของคุณนะคะ อาจจะเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการที่มาเกี่ยวข้องกับมีเสียงดนตรีนะคะ เป็นการขายเครื่องดื่มนิดนึงนะคะ แล้วก็มีการสังสรรค์รับงานสังสรรค์เช่นวันเกิดเป็นงานที่คุณมีงานที่เป็นงานที่คุณรับเฉพาะของร้านของคุณนะคะ ที่คุณทำอยู่ แต่หน้าที่การงานของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะได้เงินมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ค่อยที่จะติดขัดอะไรมากมายนะคะ เป็นไพ่ที่ว่าคุณนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดนะคะ กับร้านอาหารหรืองานที่คุณทำค่ะ คุณให้ความสนใจนะคะกับลูกค้าค่ะ แล้วงานของคุณนะค่อนข้างที่จะใช้มีเสียงดนตรีค่ะ เข้ามาเกี่ยวข้องมีการเฉลิมฉลองหรือการปาร์ตี้กันนะคะ มันเป็นงานที่ไหลลื่นไปเรื่อยๆ มันอาจจะช้านะคะ แต่มันก็ค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆค่ะ เพราะคุณได้ไพ่ Ark of Rose นะคะ ไพ่ไม้ค่ะ อุปสรรคนั่นเองนะคะ แต่มันก็ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้ค่ะ เพราะเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ สรุปว่าค่อนข้างที่จะดีค่ะ ไม่ได้ติดขัดอะไร ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ เดี๋ยวขออีกสามใบค่ะ คุณได้ไพ่เหรียญนะคะ Ten of Pentacles ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ The Devil นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Hermit ค่ะ คนที่ได้ไพ่กองนี้นะคะ อารมณ์ของคุณนะคะ เป็นค่อนข้างที่จะรักครอบครัวนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างสมถะ หรืออาจจะเป็นคนโสดนะคะ เป็นโสดหรือเป็นคนหนุ่มสาว หรือคุณกำลังที่อาจจะมองหาคู่ครองนะคะ มองหาครอบครัวก็ได้ค่ะ เป็น เป็นครอบครัวที่มีค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ ในความนึกคิดของคุณค่ะ หรือคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะรักครอบครัวนะคะ การเงินของคุณค่อนข้างที่จะดีค่ะ แต่ความคิดของคุณนะคะ คุณอาจจะมองหาการมีครอบครัวในสิ่งที่คุณมีทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนั่นเองนะคะ เพราะคุณได้ไพ่ The Hermit The Hermit เทียบเท่ากับคนที่กำลังโสดอยู่นะคะ เดี๋ยวขออีกสามใบค่ะ การเงินของคุณก็ค่อนข้างที่จะได้เงินนะคะ ไม่ ไม่ค่อยได้ติดขัดอะไร เพราะการงานของคุณค่อนข้างที่จะหนักอยู่ คุณก็ประคับประคองนะคะ ร้านอาหารที่คุณทำนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคค่ะ คุณได้ไพ่ไม้นะคะ Page of Swords ค่ะ คุณได้ไพ่ The Emperor นะคะ คุณได้ไพ่ไม้นะคะ King of Rose ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอขยับก่อนนิดนึงค่ะ ไพ่ไม้ค่ะ ตอนนี้คนที่โสดนะคะ คุณอาจจะมองหาผู้หญิงที่ตรงสเปคกับคุณกับคุณค่ะ อาจจะเป็นผู้หญิงที่แก่กว่าก็ได้ค่ะ คุณคุณไม่เกี่ยงค่ะ เป็นผู้หญิงค่อนข้างที่จะ เป็นผู้หญิงสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ The Empress นะคะ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะเก่งค่ะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสนใจในเรื่องการงานที่คุณทำอยู่นะคะ เกี่ยวกับอาจจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะทำอาหารเป็นนะคะ นี่ค่ะ คุณได้ไพ่เนี่ยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนค่อนข้างผิวขาว อาจจะเป็นคนค่อนข้างมีเนื้อมีหนังนิดนึงค่ะ คุณมองหานะคะ ผู้หญิงที่ตรงสเปคของคุณ หรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณค่ะ คุณค่อนข้างที่จะให้ความสนใจนะคะ อาจจะเป็นแม่บ้านค่ะ เป็นแม่ศรีเรือนประมาณนี้ ทำกับข้าวทำอาหารเป็นนะคะ แล้วก็ได้ King of Rose ค่ะ คุณก็เป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังค่ะ คุณอาจกำลังมองหาหรือว่าคุณอาจจะมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณก็ได้ไพ่ The Hermit ค่ะ เป็นความนึกคิดค่ะ คุณอยากได้คู่ชีวิตนั่นเองนะคะ เป็นคนที่อยู่กับคุณได้นั่นเองค่ะ และเหมือนกับว่ารับคุณได้ในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ คุณทำงานเกี่ยวข้องกับความบันเทิงค่ะ ให้ความสุขนะคะ เสียงดนตรีเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ เป็นงานที่คุณแบกรับภาระและประคับประคองไว้ค่ะ คุณไม่เกี่ยงค่ะว่าผู้หญิงคนนั้นจะมีอายุเยอะกว่าคุณนะคะ คุณก็รับได้ค่ะ เพราะว่าคุณมองหาค่ะ นี่ค่ะ ได้ไพ่แม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ The Emperor ค่ะ เป็นความสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ สรุปว่าก็ดีค่ะ คุณได้ไพ่ Star นะคะ เป็นไพ่แห่งความหวังค่ะ เป็นคนที่เกิดในราศีธาตุลมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอจับสามใบค่ะ Ten of Rose นะคะ ข่าวดีที่จะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ของคนที่เกิดในราศีกุมภาค่ะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ หรืองานที่คุณนั้นทำหนักค่ะ ทำทำงานหนักในในช่วงที่ผ่านมาค่ะ Queen of Cup นะคะ และก็เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงที่เข้ามาช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Ace of Twelve นะคะ การงานของคุณมันเป็นการทำงานค่อนข้างที่จะเชื่องช้านิดนึงนะคะ เพราะคุณได้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ยืนบนหลังเต่าค่ะ มันเป็นงานที่ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ อย่าใจร้อนนะคะ งานของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามค่ะ ที่มันมีความเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะได้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ นั่งบนหลังหนูนั่นเองนะคะ ในการเคลื่อนไหวเป็นการทำงานที่ไม่ค่อยอยู่กับที่ค่ะ เป็นการทำงานที่เรื่อยๆค่ะ ไหลลื่นไปเรื่อยแบบเชื่องช้านะคะ เดี๋ยวขออีกสามใบค่ะ คุณได้ไพ่ Ten of Twelve นะคะ คุณได้ไพ่ถ้วยค่ะ ได้ไพ่สีถ้วยนะคะ Four of Cups คุณได้ไพ่นะคะ Knight of Pentacles ไพ่เหรียญนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจิตใจของคุณอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะป่วยค่ะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ดำค่ะ เป็นค่อนเป็นคนค่อนข้างความรู้สึกค่อนข้างอ่อนไหวท้อแท้นะคะ คุณได้ไพ่ดำเลยค่ะ ความรู้สึกของคุณมันรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ หรือใครที่อาจจะเรียนนะคะ หรือกำลังศึกษาอยู่ในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับการเรียนหรือเหนื่อยกับการทำงานที่ที่คุณที่คุณรับภาระมาค่ะ มันเป็นภาระที่มากมายที่ที่คุณรู้สึกสิ้นหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ที่ได้ที่ได้ไพ่ในไพ่ The Star นะ ความหวังของคุณค่ะ ความหวังของคุณคุณรู้สึกว่าคุณท้อแท้นะคะ ในความหวังที่ที่ที่คุณอยากประสบความสำเร็จนะคะ มันเป็นไพ่อยู่ในช่วงระยะที่คุณคุณเหนื่อยค่ะ คุณเหนื่อยแล้ว คุณท้อแท้ไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวขออีกสามใบนะคะ ข่าวดีนะคะ ให้คุณตัดความท้อแท้ออกนะคะ หรือคนที่กำลังป่วยอยู่นะคะ ให้คุณลุกขึ้นมาสู้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออีกสามใบค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้สิ่งดีๆนะคะ และความหวังที่คุณหวังให้ประสบความสำเร็จนะคะ หากคุณใจคุณนั้นลุกขึ้นมาสู้นะคะ อย่าท้อแท้ค่ะในอุปสรรคค่ะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ การเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Ace of Rose ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ หากคุณที่เป็นคนโสดอยู่นะคะ คุณค่อนข้างติดความสมถะนะคะ การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายค่ะ หรือคุณเป็นคนค่อนข้างชอบที่ชอบจะอยู่คนเดียวแบบเงียบๆนะคะ หรือคุณอาจจะหาเวลานะคะ ไปจำศีลไปจำศีลหรือนั่งสมาธิสงบส สงบสติอารมณ์หรือจิตใจที่คุณรู้สึกเศร้าหมองค่ะ ให้กลับมามีพลังนะคะ คุณได้ไพ่ The of Fortune ค่ะ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ให้คุณกลับมาค่ะทำตัวเองให้มีชีวิตชีวานะคะ ให้เป็นเด็กที่มีความสดใสร่าเริงค่ะ หรือจิตใจที่คุณอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะคะ ให้คุณกลับมารักตัวเองค่ะ มาดูแลตัวเองนะคะ อย่าสิ้นหวังค่ะในสิ่งที่คุณคิด ให้คุณกลับมานะคะ ดูแลตัวเองค่ะ ใส่ใจตัวเองนะคะ ให้ชาร์จแบตเตอรี่ให้คุณกลายเป็นพลังบวกค่ะ แล้วสิ่งดีๆก็จะกลับมานะคะ เพราะคุณได้ไพ่ The of Fortune การเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ ให้กลับมาสู้ค่ะ หรือรักษาตัวเองให้หายค่ะ และทุกอย่างคุณจะกลับมาดีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ